นี่เดินหอมๆไง โอ้โหร้อนมากเลย สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมช่อง PM2RR Racing นะครับ วันนี้ก็ เรามาอยู่กับที่ Big Wing เช่นเคยนะครับผม Big Wing ธนบุรีนะครับวันนี้เราก็ได้มา เจอรถแข่งครับผมของศูนย์นะฮะเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทางหลายทีมนะครับ ที่สนับสนุน ก็ใครอยากมาสนับสนุนนะครับ หากให้แบบว่า ช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้กับนักแข่งก็ได้นะครับ ใครสนใจนะครับผมเพื่อเอามาเป็นโฆษณาก็ได้ คุณจะได้แบบถือว่าโฆษณาแบรนด์ของคุณไปเลย ไม่รู้ค่ายไหนอะไรเงี้ย คือหนึ่งผมชอบตรงที่ฝรั่งอ่ะ พวกบริษัทฝรั่งเขานะเขาจะสนับสนุนพวกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกีฬาเยอะมาก แล้วหนึ่งเขาจะเอามาเหมือนเอาเป็นจุดโพสต์จุดขาย จุดโฆษณาดีกว่าเนาะประมาณนี้ว่า เอ้ยโฆษณาเงี้ยเหมือนผมเจอก็เป็น ที่ผมเห็นรายการแข่ง รถแรลลี่อะไรอย่างเงี้ย คืออย่างเช่นเป็นยกตัวอย่างบริษัทไอ อินเด็กเนี่ยไอที่เป็นบริษัทส่งพัสดุอ่ะเขายังเป็นผู้แบบสนับสนุนรายใหญ่ให้กับทีมแข่งรถเลยอ่ะคือแบบแล้วก็แปะคือโดยที่เขาไม่ได้แบบทำเกี่ยวกับรถเลยนะเขาไม่ทำเกี่ยวกับรถเลยครับคุณผู้ชม เขาบางบริษัทคือไม่ทำเกี่ยวกับรถยนต์เลย แล้วบางบริษัทไม่ได้ทำเกี่ยวกับ การทำผลิตรถการผลิตอะไรรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์รถอะไรอย่างเงี้ยคือแต่เขามาสนับสนุนให้กับทีมแข่งหรือกีฬาอย่างเงี้ยที่แบบที่มันจำเป็นแล้วมันถือว่าเป็นโอกาสเอื้ออำนวยให้เป็นโฆษณาแบรนด์ของตัวเองด้วยเนาะมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับก็เผื่อใครสนใจนะครับ เข้ามาสนับสนุนกันได้ครับกับทีมผมก็ได้ ผมก็อยากจะสร้างทีมเหมือนกันแต่ <laughs> เนาะเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมก็พยายามขับแบบ ประมาณนึงเอาแค่พอประสบการณ์เนาะแต่ว่าอยากจะคว้าแชมป์สักนิดสักหน่อยนึงก็ยังดี แล้วก็ผมอยากโฆษณาแบบช่วยผู้ขุดช่วยไปในตัวด้วย ช่วยแบบว่า ช่วยกันไปนะประมาณนี้แหละ ผมพูดไม่เก่งหรอกแต่ว่าก็อยากแบบสนับสนุนนะอยากให้ มาสนับสนุนกัน แล้วก็ทางHonda Big Wing เขาก็สนับสนุนให้เหมือนกันนะครับให้กับนักแข่ง ก็ประมาณนี้นี่รถก็ผมมารีวิวรถเลยว่ะนะพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันละ ก็ปั๊ม Brembo นะครับ ตัวไหนไม่รู้ไปดูเอา นี่ ก็แล้วก็ Brembo น่าจะเป็นตัว 4มั้ง M4 ป่ะวะ นี่จานเบรก นี่ขยับได้ด้วยเป็นไง คือมันจำเป็นนะ ใช้กับการแข่งขันแล้วคันนี้ตัดระบบ ABS ไปแล้วนะฮะ คือมันในสนามแข่งไม่จำเป็นต้องใช้ อันนี้คือมันยังเป็นกล่องเดิมนะ มันยังไม่ใช่กล่อง กล่องHRC กล่อง HRC เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเอาภาพลงให้ดูว่ากล่องใส่กล่อง HRC แล้วมันจะ เขาเรียกว่าไม่ตัดอะไรไปบ้างหนึ่งก็คือพัดลมหม้อน้ำไม่ต้องใส่ แล้วสอง quick shifter ก็เป็น quick shifter แบบสนามแข่งเลย คือรถมันเป็น performance ที่สำหรับสนามแข่งเลย ล้อนี่ OZ เป็นไงล่ะ ล้อเบาเลย ก็ผมขอบคุณกับเจ้าของมากครับ ที่ให้ผมมารีวิวรถสนามว่าเป็นยังไง ก็เขาจากการคือกฎคือหนึ่ง fairing เนี้ย โอเค fairing ไม่มีไฟหน้านะ เห็นไหม ไม่มีไฟหน้านะครับ ไม่มีไฟหน้า ไฟหน้าไม่มี แล้วก็ อะไรอีก ตัวมันจะมีอลูตรงเนี้ย คือไม่ร้อยนะ แต่ว่ามันจะมีการร้อยตัวลวดอะ ร้อยฝาน้ำมันเครื่อง ตรงเนี้ยร้อยตรงนี้ด้วย จุกนี้แล้วก็ร้อยตรง ตัวกรองน้ำมันเครื่อง คันนี้น่าจะยังไม่ร้อย มันมีคันที่ร้อยอยู่ แล้วก็ร้อยตรงนี้คือ safe ร้อยน็อต ร้อยหมดนะครับ ร้อยหมด แล้วก็ฝา แล้วก็อกล่างเนี่ยสำคัญสุดคืออกล่างมันต้องเป็นระบบปิด เพื่อให้รองน้ำมันเครื่องเวลาเครื่องแตกนะ เครื่องระเบิดอย่างเงี้ย คือในสนามแข่งเหตุการณ์ที่เครื่องระเบิดมีเยอะครับ หลายปัจจัยหนึ่งอากาศร้อน อากาศร้อน สภาพอากาศที่มันเลวร้าย ร้อนจัดเงี้ยเหมือนอาทิตย์ที่แล้ว คือมันเป็นเรื่องปกติครับสำหรับเครื่องระเบิดคือหนึ่งมันร้อนจัดแล้วหนึ่งกฎคือเขาให้ใช้น้ำเปล่านะครับ ถามว่าน้ำเปล่าได้ไหม ได้แต่มันได้แค่ระดับหนึ่งหนึ่งมันไม่ได้ช่วยระบายความร้อนได้ดี แต่เวลามันหกมันระเบิดออกมาเนี่ยมันไม่ลื่นไงน้ำเปล่า แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำยาหล่อเย็นมันก็มีโอกาสลื่นเนี่ยสูงอยู่นิดนึง แต่คือกฎกติกาสนามเขาแหละ ก็ประมาณนี้ เนี่ย มันเป็นพลาสติกแบบไฟเบอร์ ไฟท้ายก็ยังไม่มีนะ มีแต่ไฟบอกสีเนี่ย สีไฟ เวลาหน้าฝนคือมันต้องใช้ไฟท้าย เพื่อว่าอันนี้คือท้ายรถนะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น อุ้ยเหงื่อร้อนมากเลยครับทุกคน แต่เขา safe รถนะ อันนี้เขาก็หุ้มหมดเลย safe หมดเลย คือบางคันนี่ล้มหนักเหมือนกันนะ แล้วก็ ผมบอกตรงๆนะว่า 3R เป็นรถที่จูนยากมาก จูนให้เข้าที่เข้าทางยาก เพราะว่ารถมันแรง แล้วชุดเกียร์มันแตก <laughs> แตก แตกด้วยว่ามันแรงจัดๆแรงจริงๆถึงแตกนะ คือว่าง่ายว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเรา คือผมไม่รู้ว่าทีมไหนนะทีมอาจจะเก่งกว่านี้ทีมอาจจะมีเงินเยอะกว่านี้อาจต้องซื้อชุดเกียร์ของ HRC มาใส่เนี่ยก็ถือว่า อาจจะไม่แตกก็ได้อาจจะแบบอยู่ต้องคงทนนานอะไรเงี้ยแต่ปกติรถพวกเนี้ย รถแข่งอ่ะเขาเรียกว่า โอเวอร์ฮอนอ่ะ หลายรอบนะเวลาแข่งเสร็จอะไรเงี้ยมันเหลือก็จะรอบนึงสักรอบนึงโอเวอร์ฮอนอย่างเงี้ย โอเวอร์ฮอนเครื่องใหม่ เขาจะเปลี่ยนพักเท้าปรับได้ สำหรับสรีระของนักแข่ง ปรับให้เข้ากับนักแข่ง เลี้ยวเนี่ยเลี้ยวยากเลยนะผมบอกเลยว่าติด โอ้ยติดเลย มันเลี้ยวยากมากเลยนะมันเหมาะสำหรับรถเทโค้งจริง อันนี้คือคร่าวๆนะเจ้าของเขา ทำไม่เยอะเท่าไหร่คร่าวๆอันเนี้ย ยางก็เป็นยาง slick นี่ยาง slick slick จ๋าไม่กัดดอก นี่ อันนี้ผมว่าไม่แน่ใจว่าเขาหุ้มไว้เพื่ออะไรนะ แต่ว่าน่าจะเอาไว้กันน้ำพวกความชื้นอะไรอย่างเงี้ยแหละมั้ง ประมาณนั้นกลัวขี้เกลือมันขึ้นหรือเปล่า โดยรวมก็ ประมาณนี้ครับรถ มันก็เบาะมันไม่ใช่เบาะนะมันเป็นฟองน้ำเอาไว้รองเฉยๆ มันไม่ได้ให้สะดวกสบายเท่าไหร่ ท่อเขาเป็นท่อเดิมนะครับก็ยังไม่เป็น ท่อฟูเท่าไหร่ ต่างจากรถของพี่เบนซ์นะฮะพี่เบนซ์เขาจะสุดเยอะอยู่แต่ผมไม่สามารถที่จะเอามานี่ได้เพราะว่าเรายังไม่ขออนุญาตเขาผมขออนุญาตจากเขาแล้วนะครับขอจากเจ้าของแล้วผมก็เลยอยากมาลองรีวิวดูว่า feeling ของรถแข่งเป็นยังไงนะมันก็จะประมาณนี้แหละคือของแต่งอาจจะล้นๆหน่อยแล้วก็ด้วยว่าคุณต้องเตรียมเงินให้เยอะมากที่สุดนะ ในการที่จะแข่งต่อ race หนึ่งสองสาม race เงี้ยค่าสนามถือว่าจะไม่แพงนะผมจะขึ้นตารางให้ ค่าสนามถือว่าจะไม่แพง แต่มันจะไปแพงค่าที่พักเงี้ยบางทีมเขาก็จะไปเช่าที่พักที่มันถูกๆเนาะ มันก็จะโอเคมากเลยที่พักที่แบบไม่แพงมากจนเกินไป พอรับได้เงี้ยพอประหยัดไปหน่อย ส่วนมากก็จะมาเปลืองเปลืองอะไรบ้าง น้ำมันเครื่องของเหลว น้ำมันเครื่อง แล้วก็ผ้าเบรก แล้วก็น้ำมันเบรกต้องเปลี่ยน ยางสำคัญเลยแล้วก็โซ่สเตอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องเปลี่ยน มันก็จะเปลืองประมาณนี้แล้วก็น้ำมันโช้คอาจต้องเซตใหม่อะไรเงี้ยเซตไปเซตมา คือหมดทีก็เป็นแสนอะ ตัวพันนะระดับตัวพันเนี่ยก็เกินแสนแน่นอน ระดับตัวพันเนี่ยเกินแสนแน่นอน แต่ถ้าเป็นตัวคาร์ด รู้สึกคาร์ดเล็กๆเนี่ยผมเคยไปถาม เจ้าหนึ่งนะ คาร์ดขับคาร์ด400เนี่ยอยู่ใกล้บ้านผมนี่แหละ เขาบอกว่าปีหนึ่งเขาหมดเกือบแสนกว่า แต่ด้วยที่ว่าหนึ่งสปอนเซอร์เขาช่วยสปอนเซอร์ <laughs> เขาช่วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแบบช่วยส่วนลดค่าโซ่ ค่าสเตอร์ ส่วนลดค่ายาง ส่วนลด ผ้าเบรกอะไรเงี้ยเบรกบางทีเขาอาจจะให้เลย แล้วก็แค่ถ่ายรูปโฆษณาให้เขาอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยที่ทางสปอนเซอร์เขาจะสนับสนุนในแบบไหนเงินบ้างบางส่วนของบ้างอะไรอย่างเงี้ยถือว่าดีครับ อย่างน้อยๆ เพราะว่าบางคนเก่งมากจนได้ไประดับโลกอะก็เยอะ คือพยายามที่จะดันให้ไปสู่ระดับเวทีโลกอะเยอะมาก เพราะว่าเขาไม่รู้จะแข่งกับใครแล้วในประเทศไทยเนาะ <laughs> ผมเพิ่งเคยเจอนี่แหละ แต่คือมันไปมันต้องไปคือหมดเยอะ ถ้าเกิดมีผู้สนับสนุนดีมันไปได้ไกลแน่นอนครับ บอกเลยว่า กินขาด อย่างน้อยๆธงไทยก็คงต้องขึ้นในเวทีโลกบ้างแหละ ก็ขึ้นมารอบหนึ่งของน้องก้องนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผม ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ อย่างน้อยก็ถ้าเกิดเด็กคนไหนหรือวัยรุ่นคนไหนสนใจเนี่ย ผมว่า ลองเข้ามาดูลองมาสอบถาม หรือว่าหาพยายามเข้าหาทีมให้ได้ หรือพยายามคัดตัวดีกว่าตามข่าวสารได้บ่อยๆอย่างเงี้ย อย่างน้อยมันช่วยคุณได้เนาะเผื่อแบบเป็นฝันหลายๆคนเนาะอยากจะแบบขับรถแข่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างเงี้ยคือผมเด็กเห็นเด็กอะหลายคนพูดอะก็ชอบเหมือนกันคำพูดแบบแต่ละอย่างคือแบบเดี๋ยวผมอยากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือด้วยเรื่องว่าภาระเงินนู่นนั่นนู่นนี่รถแข่งเหมือนในหนังที่เขาพูด รู้ไหมลูกรถแข่งมันราคาเท่าไหร่ใช่ไหมรถแข่งหนึ่งคันราคาเท่าไหร่คันนี้ก็ล้านกว่าละ เนี่ยคันนี้ล้านกว่าละถ้าเกิดเป็น SP เนี่ยก็ล้านกว่าตัวธรรมดาก็เกือบล้านละอีกนิดนึงเพิ่มตังค์อีกนิดนึงก็ล้านละ ก็เดี๋ยวจบเท่าเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมเปิดสตาร์ทให้ดูแล้วกัน ผมจะสตาร์ทเบาๆนะ เอ้ยหรือเป็นกุญแจวะเฮ้ยอ๋อมันเป็นกุญแจอุ้ยขอโทษแก้ข้อมูลใหม่ครับมันเป็นกุญแจนะครับผมเพราะกุญแจติดรถผมนึกว่าตัวจับเวลาอ๋อตัว timer อยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเขาซื้อ timer เขาจะติดตั้งตรงนี้โอ้โหโอเคเข้าใจแล้ว เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ว้าว นี่เดินหอบๆไง เท่านี้แหละพอละ <laughs> เพราะว่ามันเป็นน้ำเปล่าผมไม่อยากยุ่งกับรถมาก มันเป็นน้ำเปล่าเนาะ คือรถมันเป็นน้ำเปล่ามันอุณหภูมิมันก็เลยขึ้นไวมากเมื่อกี้เนี้ยขึ้นไวนะจากปกติศูนย์แม่ง50-60แล้วอะไวเกินโอเค เราจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันครับขอบคุณมากครับฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกับช่อง PM2 RR Racing ครับผมขอบคุณมากครับไป let's go.